เข้าสู่ช่วงเดือนมีนาคมของทุกปี จะเป็นช่วงที่ลูกบ๊วยให้ผลผลิตเป็นจำนวนมาก โดยลูกบ๊วยจะไม่นิยมกินสดๆค่ะ เพราะเปลือกมันจะมีรสขม คนญี่ปุ่นจึงนิยมนำลูกบ๊วยมาดองกับเหล้าจนเกิดเป็นเหล้าบ๊วยมากกว่าค่ะ วันนี้ Al Society เลยจะมาสอนวิธีทำเหล้าบ๊วยง่ายๆด้วยตัวเองกันนะคะ เหล้าบ๊วย หรือ umeshu เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยอดนิยมจากแดนอาทิตย์อุทัย เป็นขวัญใจนักดื่มทั้งชาวญี่ปุ่นเองและคนต่างชาติค่ะ เพราะมีกลิ่นหอม รสชาติเปรี้ยวหวาน ดื่มง่าย และไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์ฉุนจัดเหมือนเหล้าทั่วไปด้วย แต่ยังคงความเข้มข้นของดีกรีแอลกอฮอล์ไว้อย่างเต็มเปี่ยมเลยล่ะค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนของทุกปี จะเป็นฤดูเก็บเกี่ยวผลบ๊วยในญี่ปุ่น ตามซูเปอร์มาร์เก็ตและห้างร้านต่างๆ ก็จะวางขายชุดขวดโหล น้ำตาล และเหล้าสำหรับดองบ๊วยไว้เป็นมุมเด่น เพราะชาวญี่ปุ่นนิยมดองเหล้าบ๊วยไว้ดื่มกันเองในครอบครัว เรียกได้ว่าพอวนมาถึงเทศกาลชมดอกบ๊วยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เหล้าบ๊วยที่ดองไว้จากปีก่อนก็จะอร่อย กลมกล่อม และกลายเป็นเครื่องดื่มแกล้มบรรยากาศดอกบ๊วยที่บานสะพรั่ง เรียกได้ว่าเพลินตาเพลินใจมากๆเลยนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าในประเทศไทยเอง บ๊วยก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่ง ที่ถูกส่งเสริมให้ปลูกทดแทนพืชเสพติด มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517 โดยมีโครงการปลูกบ๊วยครั้งแรกขึ้น ที่สถานีวิจัยเกษตรหลวงอังขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เกษตรกรชาติพันธุ์ในพื้นที่สูง เริ่มปลูกต้นบ๊วยกันมากขึ้นนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ในยุคแรก ผลผลิตบ๊วยมีไม่มากนัก เมื่อเก็บเกี่ยวผลสดมาแล้ว ก็ขายได้ราคาดี สร้างรายได้ให้กับครัวเรือนและชุมชนได้อยู่ดีกินดี แต่หลังจากที่ต้นบ๊วยแพร่กระจายไปมาก ผลผลิตบ๊วยก็มากเกินความต้องการของตลาด ทำให้ขายได้ในราคาที่ถูกลงไปค่ะ ก็เกริ่นกันมาเยอะแล้วนะคะ งั้นเราไปดูสิ่งที่จะต้องเตรียมสำหรับการดองเหล้าบ๊วยกันดีกว่าค่ะ 1. บ๊วยสด เลือกผลที่ยังเป็นสีเขียวหรือเขียวอมเหลืองนะคะ เอาเนื้อแข็ง ไม่สุก หรือช้ำนิ่มจนเละ 2. น้ำตาลกรวดค่ะ 3. เหล้าสีขาว White Spirit ที่มีแอลกอฮอล์สูงกว่า 25 ดีกรีนะคะ 4. โหลแก้วที่มีฝาปิดสนิท เลือกที่เป็นฝาเกลียว หรือฝาล็อกซิลิโคนก็ได้ค่ะ 5. ไม้ปลายแหลม และมีดสำหรับแต่งผลบ๊วยค่ะ 6. ถุงผ้าหรือผ้าสำหรับห่อขวดโหล และกระดาษหรือสติกเกอร์แบบเขียนทับได้ค่ะ ถ้าเตรียมกันพร้อมแล้ว เราก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะ 1. นำผลบ๊วยสดที่คัดแล้ว ไปแช่ในน้ำสะอาดนาน 2-4 ชั่วโมง เพื่อให้ลดความขื่นลงนะคะ หลังจากนั้นล้างให้สะอาด ผึ่งลมให้แห้งสนิท เมื่อจับดูแล้วจะต้องไม่รู้สึกถึงความชื้นจากผิวบ๊วยนะคะ หรือหากใครไม่สะดวกผึ่งลม สามารถเช็ดผลบ๊วยด้วยผ้าสะอาด หรือทิชชู่ก็ได้นะคะ 2. หากผลบ๊วยมีรอยช้ำ หรือมีรอยแมลงเล็กน้อย สามารถใช้มีดตัดแต่งส่วนที่ไม่ต้องการออก แล้วนำบ๊วยมาดองเหล้าได้เหมือนกันค่ะ ใช้ไม้ปลายแหลมเขี่ยขั้วสีดำๆออกให้หมดนะคะ แล้วพักไว้ 3. เตรียมโหล โดยการล้างโหลให้สะอาด ฆ่าเชื้อด้วยการนำโหลไปนึ่ง ต้ม หรือราดด้วยน้ำร้อน แล้วพักไว้ให้โหลแห้งสนิท เกร็ดความรู้เล็กๆ คือการเช็ดด้วยผ้าสะอาด หรือทิชชู่ชุบเหล้าเล็กน้อย แอลกอฮอล์ในเหล้าจะช่วยให้ขวดโหลแห้งไวขึ้นด้วยนะคะ 4. ใส่บ๊วยและน้ำตาลกรวดลงในโหล หากต้องการให้เหล้าบ๊วยมีรสหวานนำ ให้ใช้บ๊วยและน้ำตาลในน้ำหนักเท่าๆกันนะคะ แต่ถ้าไม่ต้องการเหล้าบ๊วยที่หวานมาก ให้ลดน้ำตาลลงครึ่งสูตร สูตรก็คือใช้เหล้าบ๊วย 500 กรัม กับน้ำตาลกรวด 500 กรัม ถ้าจะลดหวานก็ใส่น้ำตาลกรวดเพียง 250 กรัมก็พอค่ะ 5. เรียบร้อยแล้วก็เทเหล้าลงในโหลดอง เหล้าที่คนญี่ปุ่นนิยมใช้ทำ umeshu คือเหล้าโซจูค่ะ เพราะมีราคาถูกกว่าสาเก แต่ถ้าจะเลือกใช้วอดก้า เหล้าขาว 40 ดีกรี หรือเหล้าอื่นๆก็ได้เช่นกันค่ะ 6. เสร็จแล้วปิดโหลให้สนิท ห้อยแท็ก หรือแปะสติกเกอร์ที่บอกข้อมูลของเหล้าบ๊วย เช่น ปริมาณน้ำตาลและบ๊วยที่ใช้ ชนิดของเหล้าที่ใช้ทำ หรือแหล่งปลูกบ๊วย เพื่อปรับปรุงสูตรเหล้าบ๊วยของเราในปีต่อๆไปนะคะ เสร็จแล้วเก็บโหลเหล้าบ๊วยไว้ในบริเวณที่ไม่โดนแสงแดดโดยตรง จะทำให้เหล้าบ๊วยเป็นสีเหลืองสวยน่าดื่ม จะใช้วิธีเก็บเหล้าบ๊วยไว้ในถุงผ้า หรือใช้ผ้าลายสวยๆมาห่อโหลไว้ก็ดีต่อใจเหมือนกันนะคะ 7. ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่ยากที่สุด นั่นก็คือการรอค่ะ ทิ้งน้องบ๊วยไว้ให้อยู่อย่างสงบในห่อผ้า แล้วรอเพียงอย่างเดียว ใช้เวลาดองประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี
2,000 years later.
เราก็จะได้เหล้าบ๊วยเปรี้ยวหวานกลมกล่อม หอมกลิ่นบ๊วย จากฝีมือของเราเองเลยล่ะค่ะ รสชาติของเหล้าบ๊วยขึ้นอยู่กับ 3 ปัจจัย คือรสเปรี้ยวจากบ๊วย รสหวานจากน้ำตาล และ character ของแอลกอฮอล์ที่ใช้สำหรับมือใหม่หัดดอง เราขอแนะนำให้เบามือกับน้ำตาลก่อนนะคะ เมื่อดองครบ 6 เดือนแล้วค่อยเปิดโหลชิมดู หากเปรี้ยวเกินไปให้เติมน้ำตาลเพิ่มได้ค่ะ แล้วค่อยดองต่อจนครบตามกำหนดเวลา แต่หากใครพลั้งมือใส่น้ำตาลมากเกินไป ก็สามารถแก้ได้โดยการใส่เหล้าเพิ่ม แล้วดองต่อได้ค่ะ วิธีนี้จะมีข้อเสียอยู่บ้าง ตรงที่รสชาติของบ๊วยก็จะอ่อนลงด้วยเหมือนกันค่ะ ถ้าหากคุณต้องการให้รสชาติของบ๊วยออกมาไวขึ้น ก็สามารถใช้ไม้จิ้มฟัน หรือส้อม จิ้มผิวบ๊วยให้รอบก่อนนำไปดองได้ค่ะ และที่เราเลือกใช้เหล้าที่มีดีกรีสูงกว่า 25 ดีกรี ก็เพราะหากใช้เหล้าที่มีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ต่ำเกินไปเนี่ย น้ำบ๊วยก็จะไม่สามารถซึมออกมาได้เต็มที่นะคะ และเราไม่จำเป็นจะต้องซื้อเหล้าที่แพงมากค่ะ เพราะเมื่อดองครบปีแล้ว character ของตัวเหล้าเกือบทั้งหมดก็จะหายไปอยู่ดีนั่นเองค่ะ การดื่มเหล้าบ๊วยให้สนุกขึ้น โดยการเปลี่ยนสูตรชงไปเรื่อยๆ อาจจะดื่มแบบผสมโซดาเพิ่มความซาบซ่า หรือแบบผสมชาร้อน เป็นเหล้าบ๊วยอุ่นๆในยามหนาว หรือจะลองเป็นค็อกเทลสูตรต่างๆ ก็น่าตื่นเต้นดีไม่แพ้กันเลยค่ะ วันนี้ Al Society ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ